เดี๋ยวจะงัดขึ้นมานะคะ อืม เนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้อยเอาวิธีการเพาะเมล็ดข้าวโพดแบบใหม่ แบบง่าย แบบดี แบบถูก แบบไม่ธรรมดามาฝากกันนะคะ ก่อนที่จะไปชมสาระดีๆนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก้อยนะคะไปเจอวิธีนี้ในอินเทอร์เน็ตค่ะ เป็นวิธีที่ได้รับการแชร์กันมาหลายคลิปแล้วนะคะแล้วก็ลองเอาวิธีนั้นมาทำการเพาะได้ แล้วก็ได้เยอะมากด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะแชร์เทคนิคดีๆ แบบนี้ให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ โดยเราเริ่มจากขั้นแรกนะคะ ไปหาข้าวโพดผลสดๆนะคะ จากตลาดก็ได้ค่ะ ที่มีลักษณะที่สวยตรงตามที่เราชอบนะคะ พันธุ์อะไรก็ได้นะ ถ้าปลูกทั้งหมดเนี่ยก็คือที่ปลูกต้องเต็มก็เลยเพาะแค่ครึ่งหนึ่งค่ะ โดยการหักครึ่งแบบนี้เลยแล้วเลือกเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะ เอาไปเพาะนะคะ สำหรับวิธีการเพาะค่ะ เราสามารถเพาะได้ในแปลงปลูกโดยตรงได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะเพาะแบบกระถางเหมือนก้อยก่อนก็ได้นะ ก้อยก็ใช้กระถางขนาดใหญ่นิดนึงค่ะ โดยวัดจากขนาดข้าวโพดที่เราเอามาปลูกนะคะ ก้อยก็จะใส่ดินไว้ประมาณนิดนึง ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก้นหลุมไว้นะคะ จากนั้นก็เอาข้าวโพดนะคะ ในคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาดินกลบนะคะ กลบมิดนะคะ มิดบริเวณข้าวโพดเลยก็ยิ่งดีนะคะ แต่ที่เห็นนี่คือก้อยรดน้ำแล้วดินมันกระเฉาะออกนะคะ ก็เลยเห็นตรงปลายนิดนึง แต่ว่าไม่มีผลใดๆค่ะ สามารถปลูกได้ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ เสร็จแล้ววางไว้ในที่ร่มนะคะ หรือถ้าใครไม่มีที่ร่มสามารถเอาไว้ในที่แดดได้เลยนะ ไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ หรือว่าวันละหนึ่งรอบค่ะ รอไม่นานนะคะ ประมาณสามวันถึงสี่วัน เขาก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วค่ะ ปริมๆรออีกประมาณ ห้าหก วันต้นก็จะสูงแล้วนะคะ ในคลิปที่เห็นนี่คือหนึ่งสัปดาห์ค่ะ พอดีว่าก้อยอ่ะปลูกแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ไปหาพ่อปู่แม่ย่านะคะ กลับมาอาทิตย์หนึ่งต้นสูงขนาดนี้เลยค่ะ ทุกคนนะคะสามารถที่จะแยกต้นกล้าออกแล้วไปปลูกในช่วงนี้ได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครที่เห็นว่ามันต้นเล็กเกินไปจะรออีกสัก สองสาม วันก็ได้นะคะ แต่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าต้นจะสูงเกินไปเวลาแยกรากเขาอาจจะพันกันแล้วก็แยกลำบากค่ะ ก้อยก็เลยแนะนำให้แยกในช่วงของประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ
เดี๋ยวจะงัดขึ้นมานะคะ อืม นี่ค่ะ เราสามารถแยกออกมาได้หมดเลยนะ มีหลายเม็ดมากค่ะ อยู่ในนี้งอกแล้วก็มีเยอะมาก ทั้งอันเลย
แนะนำนะคะ ตอนที่แยกเนี่ยควรจะเป็นตอนเย็นค่ะ แยกเสร็จแล้วปลูกลงดินได้เลยนะคะ ต้นก็จะได้มีเวลาพักฟื้นในตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็เวลาแยกออกทีละต้นให้เบามือนิดนึงนะคะ ก็ทำหักไปหลายต้นเลยนะ เพราะว่าอาจจะมือแรงไปหน่อยนะคะ ก็เลยแนะนำคนใหม่นะ ระวังกันด้วยค่ะ นี่ก็แยกมาได้ประมาณหนึ่งกรัมนะคะ จากหนึ่งฝักที่ก้อยทำการฝังไว้นะ ก็เลือกเอาเฉพาะต้นที่สมบูรณ์จริงๆในการปลูกค่ะ เพราะว่ามันมีเยอะมาก เราเลือกได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการปลูกก็ปลูกได้ตามปกติเลยค่ะ ก็คือเตรียมดินไว้ในแปลงให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอก ปูนขาว เตรียมไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ วิธีการปลูกก็ปลูกเหมือนในคลิปเลยนะ แต่ว่าเราจะกะเอาความห่างนะคะ ถ้าปลูกด้วยกันข้าวโพดควรจะปลูกด้วยกันสองแถวขึ้นไปค่ะ เพราะว่ามันจะมีส่วนช่วยในการผสมเกสรนะ เวลาลมพัดอ่ะ มันจะได้ปลิวจากอีกแถวนึงมาอีกแถวนึงนะคะ ทำให้ข้าวโพดฟันหล่อน้อยลงนะคะ หรือว่าไม่หล่อเลยค่ะ ก็ห่างกันสักประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ ถึง สามสิบ เซน ยิ่งห่างฝักยิ่งโตต้นยิ่งโตค่ะ หรือว่าจะกะเอาตามที่เราเห็นสมควรได้เลยค่ะ สำหรับรายละเอียดในการปลูกข้าวโพดโดยละเอียดก้อยก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปหรือว่าตรงมุมขวาด้านบนตัว ไอ นะคะ ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ และนี่ก็คือวิธีการปลูกข้าวโพดแบบง่ายนะคะ โดยเราไม่ต้องซื้อเมล็ดของข้าวโพดจากในถุงซองไม่ต้องซื้อเลยค่ะ โดยเราจะปลูกจากผลสดๆของข้าวโพดได้เลยค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามที่ไม่เข้าใจเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ถามลงใต้คลิปได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ